สวัสดีค่ะนักเรียน ค่ะคุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็นักเรียนที่เรียนในห้องด้วยนะคะวันนี้พบกับคุณครูอ่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกนะคะในรายวิชาสุขศึกษาค่ะนะคะคุณครูจะสอนสองวิชานะคะก็คือสุขศึกษาด้วยแล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วยนะคะวันนี้เราก็มาเรียนในหนังสือนะคะทางบ้านก็หยิบหนังสือขึ้นมานะคะ ในห้องเรียนก็หยิบหนังสือสมุดใช้ปกอ่อนเหมือนเดิมนะคะวันที่เขียนวันที่ย่อเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้นะคะวันนี้นะคะก็คือเรื่องโรคติดต่อนะคะ วันก่อนคุณครู อธิบายเรื่องสิ่งแวดล้อมกับชุมชนไปแล้วนะคะวันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่นะคะนักเรียนก็คือเรื่องโรคติดต่อนักเรียนเปิดหนังสือมาในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะลูก น้องเปิดหนังสือไปในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ อ่าเจอไหมคะทางบ้านหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดไปในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดด้วยนะคะนักเรียน อ่าเรามาดูนะคะวันนี้คุณครูอธิบายเราจะเรียนเรื่องโรคติดต่อนะคะ อย่างแรกเลยเรามาดูคำว่าโรคติดต่อหมายถึงอะไร อ่านักเรียนลองบอกมาก่อนสิคะหมายถึงอะไรลูก โรคที่เกิดจากเชื้อโรคถูกต้องมีอีกไหม มีอีกไหมคะ
เมื่อเกิดจากสัตว์หรือคนแล้วสามารถแพร่ ผู้อื่นได้
อ่าเมื่อเกิดจากสัตว์หรือคนสามารถถ่ายทอดไปสู่บุคคลอื่นได้เยี่ยมมากค่ะอ่าเรามาดูพร้อมกันนะคะโรคติดต่อนักเรียนเตรียมขีดเส้นใต้ในหนังสือด้วยนะคะ โรคติดต่อหมายถึง โรคที่เกิดจากเชื้อโรคค่ะนักเรียนนะคะ ไม่ว่าเกิดขึ้นกับคนก็ได้หรือเกิดขึ้นกับสัตว์ก็ได้โรคนี้สามารถแพร่กระจายไปสู่บุคคลอื่นนะคะสามารถแพร่กระจายติดต่อไปสู่บุคคลอื่นๆได้เราเรียกว่าโรคติดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าโรคติดต่อต้องแพร่กระจายไปสู่บุคคลอื่นนะคะนี่คือลักษณะ ที่โดดเด่นส่วนโรคไม่ติดต่อพวกนี้ส่วนมากจะเกิดจากความผิดปกติภายในร่างกายของอวัยวะเราอย่างเช่นโรคเบาหวานเป็นโรคติดต่อไหมลูกไม่เป็นแต่เกิดจากความผิดปกติภายใน ร่างกายอาจจะเกิดจากการกินอาหารอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์แต่พวกนี้ไม่ใช่โรคติดต่อนะคะโรคหัวใจ เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติภายในร่างกายพวกนี้ก็ไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ ส่วนมากโรคติดต่อเกิดจากเชื้อโรคชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วสามารถแพร่จากคนหนึ่งไปสู่อีก คนหนึ่งได้นะคะนี่คือโรคติดต่อต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือมาในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดค่ะนักเรียน อ่าดูนะคะ เรามาดูผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อค่ะลูกอย่างแรกเลยนะคะโรคนี้ร่างกายและจิตใจของเราจะอ่อนแอเวลาเราเจ็บป่วยเราแข็งแรงไหมลูกไม่แข็งแรงร่างกายอ่อนแอนะคะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอ่อนเพลีย ใช่ไหมคะนอกจากนั้นก็บอกว่าความสามารถในการใช้ชีวิตการทำกิจกรรมต่างๆเหมือนกับคนปกติไหม ไม่เพราะว่านะคะบางคนอาจจะไม่มีแรงเดินบางคนเพลียแล้วแต่ลักษณะอาการของโรคนะคะแต่แน่นอนนะคะการทำกิจกรรมต่างๆมันก็ด้อยลงไปนะคะนี่คือผลกระทบนอกจากนั้นบางคนอาจจะเกิดความเครียด บางคนอาจจะวิตกกังวลเพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจค่ะนักเรียน นอกจากนั้นเสียค่าใช้จ่ายในการรักษา นะคะรักษาแต่ละครั้งโรคแต่ละโรคต้องใช้เงิน บางคนทำงานเก็บมาทั้งตลอดทั้งชีวิตเป็นโรคเอารักษาตัวเองหมดเลยตังค์หมดไหมคะ หมดนะคะนอกจากนั้นเรามาดูต่อการเจ็บป่วยทำให้เสียชีวิตและโดยเฉพาะผลกระทบต่อประเทศก็คือขาดประชากรในการพัฒนา นะคะ ในประเทศถ้ามีคนเป็นโรคคนติดยาแสดงว่าประเทศนั้นมีการ พัฒนาได้ไหม ไม่ได้นะคะ การพัฒนาประเทศต้องอาศัยกำลังคนประชาชนประชากรในประเทศที่มีประสิทธิภาพนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อว่าโรคติดต่อมีอะไรบ้างนะคะเช่นโรคอะไรบ้างคะที่เป็นโรคติดต่อได้ อ่าโรคไข้หวัดนกได้ไหม ได้โรคอะไรอีกคะ ไหนบอกคุณครูมาซิโรคอะไรอีกลูก ไข้เลือดออกได้ไหม ได้โรคอะไรอีกคะ ไข้หวัดนกโรคปัจจุบันที่เป็นอยู่เนี่ยที่เราได้รับผลกระทบคือโรคอะไร อ่าโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อไหมลูก เป็นค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะมา นะคะอธิบายโรคแรกเลยก็คือโรคโควิด สิบเก้า นักเรียนหยิบสมุดมาจดเพิ่มที่บ้านด้วยนะคะน้องหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะลูกนะคะกลางหน้ากระดาษค่ะลูกนะคะลงวันที่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็เขียนว่าโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคุณครูอธิบายอะไรน้องบันทึกลงไปได้ในสมุดนะคะ ได้ไหมคะลูก อ่าทางบ้านด้วยนะคะ อ้าวอย่างแรกเลยครูอ่อนจะอธิบายนะคะโรคโควิด สิบเก้า เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรคะ อ่าเราเรียกว่าโรคโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ค่ะนักเรียนนะคะ โรค โคโรนานะคะโรคโคโรนา สายพันธุ์ใหม่ค่ะ เราเรียกว่าโรคโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน สิบเก้า ค่ะนักเรียนนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าโรคโควิด สิบเก้า น้องจำนะคะ น้องจำด้วยนะคะลูกวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคที่เราได้รับผลกระทบอยู่ปัจจุบันเนี้ยนะคะเราเรียกว่าโรค โควิด สิบเก้า หรือชื่อเต็มว่าโรคโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะอ้าวเรามาดูว่าสาเหตุของโรคนี้นะคะ ก็คุณครูอ่อนบอกว่าโรคติดต่อส่วนใหญ่เกิดจากอะไรคะนักเรียนเชื้อโรคเพราะฉะนั้นโรคนี้ก็แน่นอนเกิดจากเชื้ออะไรคะ เชื้อโรคเชื้อโรคอะไรใครทราบ เชื้อโรคอะไรใครทราบชัดไหมคะ ชัดไหม น้องทราบไหมลูก รู้ไหมคะรู้แต่ว่าเกิดจากเชื้อโรคแน่นอนใช่ไหมอ่า โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เขียนเลยค่ะนะคะโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะเกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะเชื้อไวรัสนะคะแต่เป็นเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ มันเป็นการพัฒนาของเชื้อไวรัส นะคะที่ทำให้ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็มีผลกระทบทั่วโลกเลยลูก นะคะทุกอาชีพผลกระทบหมดเลย เราก็เหมือนกันนักเรียนเห็นไหมคะที่มีการเรียนสองแบบทั้งออนไลน์ทั้งออนไซต์นะคะเพราะว่าผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เรามาดูว่าลักษณะอาการที่พบของโรคนี้ค่ะลูกนะคะวันนี้นักเรียนได้รับความรู้ความรู้วันนี้นักเรียนสามารถนำไป สังเกตในความรู้เพราะโรคนี้กำลังเป็นไง ระบาดอยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้นะคะในการ ป้องกัน ในการสังเกตอาการของตัวเราเอง สังเกตอาการของคนที่อยู่รอบข้างเรา นะคะไม่ให้เรานะคะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้ นะคะเพราะโรคนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะหมดไปเมื่อไหร่ แต่เราต้องสามารถ เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวป้องกันสามารถอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าลักษณะอาการเลยค่ะอย่างแรกเลยต้องมีอาการไข้ใช่ไหมลูก อ่าต้องมีอาการไข้เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตลักษณะอาการไข้นะคะเราต้องรู้ตัวเราเองอย่างโดยทั่วไปเราวัดอุณหภูมิใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ่าเวลาเข้ามาโรงเรียนน้องทำไงก่อนคะ วัดอุณหภูมินะคะอุณหภูมิปกติของคนโดยทั่วไปเท่าไหร่คะลูก อ่าไม่เกินสามสิบเจ็ดใช่ไหมสามสิบเจ็ดโดยทั่วไปอุณหภูมิปกติใช่ไหมลูกเพราะมนุษย์เราถือว่า เป็นสัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลือดอุ่นอุณหภูมิจะคงที่ถูกไหมคะคงที่ในที่นี้คือ สามสิบเจ็ดองศาแต่เมื่อไหร่เราเกิน แสดงว่าเราปกติไหม ไม่ปกติค่ะถ้าเราเกินแสดงว่าเรามีไข้ละเพราะฉะนั้นเขาก็เลยวัดอุณหภูมินักเรียนก่อนเข้ามาเนี่ยนะคะดูว่าใครเกินมั่งถ้าเกินจุดคัดกรองตรงโน้นก็จะนะคะคัดกรองนักเรียนจุดเสี่ยงก่อนนะคะเพราะฉะนั้นมีอาการไข้ ต่อจากนั้นไอแห้ง นะคะ ดูไว้นะคะบันทึกไว้นะไอแห้งๆอ่อนเพลีย สูญเสียนี่คือสิ่งที่ แตกต่างจากโรคหวัดโดยทั่วไปเพราะโรคโคโรนา สิบเก้า มันมีลักษณะอาการคล้ายกับอะไรคะลูก คล้ายกับโรคหวัดใช่ไหมคะแต่ที่แตกต่างไปจากโรคหวัดนะคะนักเรียนโน้ตไว้นะลูกเผื่อเจอข้อสอบโรคนี้จะมีการสูญเสียความสามารถในการรับรู้รสชาติหรือกลิ่น นะคะปุ่มรับรู้รส นะคะก็จะไม่รับรู้รสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานเนี่ยนะคะกินอาหารแบบไม่มีรสชาติ กลิ่นได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหมคะไอเชื้อตัวนี้มันจะไปทำลายนะคะทำให้เราไม่สามารถรับกลิ่นรสชาติต่างๆได้ นะคะรับกลิ่นสิ่งต่างๆได้เพราะฉะนั้นนี้คือตัวที่แตกต่างจากไข้หวัดโดยทั่วๆไปนะคะนักเรียน อ่า นะคะมีความรู้เพิ่มขึ้นมานะคะต่อจากนั้นคัดจมูก เยื่อบุตาอักเสบพอเยื่อบุตาอักเสบนะคะมันจะทำให้คนที่อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงเนี่ยสังเกตอาการตาเราเริ่มแดงใช่ไหมคะอักเสบ มีไหมคะข้างบ้านใกล้ๆพี่น้องมีไหมไม่มีนะคะอ่าสังเกตอาการ ต่อจากนั้นเจ็บคอนะคะเจ็บคอด้วยค่ะลูกปวดศีรษะ กล้ามเนื้อ ปวดกล้ามเนื้อหรือข้อแล้วก็ที่สำคัญเป็นผื่นขึ้นบนผิวหนังด้วย อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนและที่สำคัญแตกต่างไปอีกที่เราต้องสังเกตพวกนี้จะมีอาการ อะไรคะ ท้องเสียร่วมด้วยค่ะลูกเป็นไข้หวัดโดยทั่วไปอะท้องเสียไหม ไม่แต่ตัวนี้นี่คือที่แตกต่างท้องเสียด้วยค่ะลูกนะคะ ปุ่มไม่รับรู้รสชาตินะคะไม่รับไม่มีจมูก ดมกลิ่นได้ไหม ไม่สามารถรับกลิ่นต่างๆได้แล้วก็ท้องเสียนี่คือที่แตกต่างนอกจากนั้นเรามาดูต่อนะคะหนาวสั่นเวียนศีรษะแต่บางคนก็บอกว่าพอได้รับเชื้อแล้ว การแสดงอาการต่างๆเหมือนกันไหม ความรุนแรงของโรคเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันบางคนมีความรุนแรงน้อยบางคนมีความรุนแรงมากขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนค่ะลูก นะคะนักเรียนจะเห็นว่าอุ้ยบางคนเป็น รักษาแป๊บเดียวหายแต่บางคนต้องนอนโรงพยาบาลหลายวันต้องให้ออกซิเจนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันแต่ละคนไม่เท่ากันลูก นะคะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของแต่ละคน มันจะทำให้อาการรุนแรงหรือไม่รุนแรงต่อค่ะนักเรียนดูนะคะ จากนั้นก็บอกว่าในบางคนที่มีอาการรุนแรงอย่างเช่นหายใจถี่ค่ะลูกนะคะหายใจถี่ เจ็บหน้าอก นะคะ หายใจถี่เจ็บหน้าอกแล้วก็มึนสับสนนะคะและที่สำคัญบางคนถึงขั้น อาจจะมี อาการอื่นแทรกซ้อนอย่างเช่น ความล้มเหลวของระบบทางเดินหายใจ อาจจะเสียชีวิต หรือบางคนนะคะ ทางเดินเขาเรียกว่าเกิดภาวะทางเดินหายใจเกิดภาวะ นะคะเฉียบพลันล้มเหลวเฉียบพลันติดเชื้อในกระแสเลือดเกิดภาวะช็อกเนี่ยอาการเนี้ยนักเรียนต้องสังเกตนะคะ นอกจากนั้นบางคนเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน นะคะภาวะลิ่มเลือดอุดตัน แล้วก็ มีความล้มเหลวของอวัยวะภายในร่างกาย แล้วก็เกิดการบาดเจ็บของหัวใจของตับของไตแล้วก็อาจจะสุดท้ายคือเป็นไงลูก เสียชีวิตนะคะสุดท้ายก็คือเสียชีวิตเพราะฉะนั้น เราควรมีวิธีป้องกัน นะคะนี่คือลักษณะอาการ พอเข้าใจไหมคะ ชัดเจนไหมคะลูก ได้นะคะ ต่อจากนั้นอ่าเรามาดูต่อนะคะ กลุ่มอายุที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะหนึ่งผู้ที่มีอายุเป็นไงคะสูง คนแก่ชราตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนี่เขาเรียกว่า กลุ่มสุ่มเสี่ยงคือผู้ที่มีอายุมาก คนที่มีอายุมากภูมิคุ้มกันดีไหมคะ ไม่ดีค่ะลูกและนอกจากนั้นผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคไต เรื้อรังประมาณเนี้ยสองกลุ่มเนี้ยนักเรียนจะเห็นว่าประเทศไทยเราสองกลุ่มนี้จัดอยู่อันดับต้นๆในการฉีดวัคซีนใช่ไหมคะอ่าเพราะก็ถือว่าสองกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มเสี่ยง นะคะจะได้รับการฉีดวัคซีนเป็นกลุ่มแรกๆนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะนักเรียนนอกจากนั้นเรามาดูวิธีการนะคะการแพร่กระจาย และระยะ ฟักตัวของโรคนะคะการแพร่กระจายและระยะฟักตัวของโรค นะคะค่ะของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เรามาดูว่าหลักๆเลยการแพร่กระจายนะคะผ่านทางละอองนะคะ เข้าทางระบบหายใจค่ะลูกมันจะมีผลต่อระบบหายใจเห็นไหมเขาก็เลยรณรงค์ให้นัก คนโดยทั่วโลกเป็นไงคะสวมหน้ากากอนามัยหรือที่เราเรียกว่าแมสใช่ไหมคะอ่าปิดกั้นเสียไม่แพร่กระจายไม่รับเชื้อได้นะคะทางระบบหายใจ และไวรัสยังสามารถแพร่กระจายผ่านทางไหนอีกได้คะนอกจากระบบหายใจแล้วลูก การสัมผัสใช่ไหมคะอ่าสองแล้วนะ น้องโน้ตไว้นะคะหนึ่งนะคะการแพร่กระจายก็คือผ่านเรารับละอองทางระบบหายใจ แล้วก็การสัมผัสได้อีกด้วยนอกจากนั้นระยะฟักตัวของโรคคนที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ครั้งแรกแสดงอาการไหมคะลูก ไม่นะคะ มันจะมีระยะฟักตัวอยู่ประมาณกี่วันคะ กว่าจะแสดงอาการให้เราได้รู้ว่าฉันแน่ๆแล้วกี่วันคะ สิบสี่ หนึ่งถึงสิบสี่วันค่ะถึงจะแสดงอาการที่เขาบอกว่าให้เราสังเกตเราไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง คนข้างๆเป็นนะคะใครติดเชื้อ ถ้าเรามีโอกาสสัมผัสกับเขาเราต้องกักตัว ใช่ไหมคะการกักตัวคือไม่ให้เชื้อลุกลามไปสู่บุคคลอื่นและกักตัวเพื่อดูแสดง ว่ามันจะแสดงอาการออกมาหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีการตรวจเชื้อใช่ไหมลูกอ่านะคะนี่คือระยะฟักตัว น้องจำนะคะ ต่อจากนั้นการป้องกันค่ะลูกนะคะ การป้องกันเขาบอกว่าการป้องกันที่มีประสิทธิภาพที่สุดของ โควิด สิบเก้า จำนะคะเดี๋ยวเจอข้อสอบนะ ก็คือการฉีดวัคซีนค่ะ นะคะหนึ่งคือการฉีดวัคซีน ลองดูนะคะ การฉีดวัคซีนถือว่ามีประสิทธิภาพมากในการป้องกันได้ นะคะอันดับหนึ่งแล้วนะคะคือการทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะลูกการฉีดวัคซีนถือว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันเพราะฉะนั้นทั่วโลกเลยเห็นไหมคะรณรงค์ให้ประชากรของแต่ละประเทศอ่ะ ฉีดวัคซีนนะคะเพื่อป้องกันเพื่อต่อต้านเชื้อตัวนี้ นะคะนอกจากนั้นเรามาดูต่อนะคะการฉีดวัคซีนก็บอกว่าเป็น เครื่องมืออันดับหนึ่งที่ทางสาธารณสุขใช้ในการรับมือโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะลูกนะคะและมุ่งเน้นมาตรการไม่ใช้ยากับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสได้สูงสุดนะคะนอกจากนั้นก็บอกว่าการฉีดวัคซีนอ่ะโควิด สิบเก้า อ่ะ นะคะมีความจำเป็นที่จะดำเนินการทางมาตรการต่างๆอย่างเช่นการเว้นระยะห่างการสวมแมสนะคะการล้างมือบ่อยๆใช่ไหมคะที่นักเรียนคุ้นเคยกันอยู่ใช่ไหม พอเข้าใจไหมลูกโอเค จากนั้นสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดนะคะ วิธีการป้องกันอย่างง่ายๆเขียนเลยค่ะวิธีการป้องกันอย่างง่ายๆที่ใครๆก็สามารถปฏิบัติได้ และอย่าละหลวมอย่าละเลย ในการป้องกัน นะคะ เรามาดูว่าวิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นวิกฤตวิกฤตไหมลูก วิกฤตค่ะลูกตอนนี้คือวิกฤตไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวทั่วโลกถูกไหมลูก เข้าสู่ในช่วงวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วภูมิภาคของโลกใช่ไหมอ่านะคะโดยเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านระบบอะไร ระบบหายใจค่ะลูกที่เราปิดแมสก็คือผ่านทางระบบหายใจ โดยการรับละอองเชื้อโรค ที่มาจากการไอการจามการพูดคุยกับผู้ที่ติดเชื้อค่ะลูก การไอการจามการพูดคุยกับผู้ที่ติดเชื้อ ละอองนะคะน้ำลายอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้น นะคะ อาจจะมีการสัมผัส นะคะเชื้อโรค ที่อาจตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสนะคะในสิ่งของที่เขารณรงค์ว่าให้ใช้ของใครคะ ของตัวเองเห็นไหมโรงโรงเรียนให้นักเรียนนำจานแก้วน้ำเป็นของตัวเองใช่ไหมคะแมส นะคะขวดน้ำนะคะเพราะเราไม่ให้นักเรียนใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะ เชื้อโรคนี้นะคะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทางปาก เห็นไหมคะทางปากทางจมูกทางตาได้เช่นกันยิ่งไปกว่านี้เขาบอกว่าผู้ที่ติดเชื้อทั่วโลกทั่วโลกนะคะ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลย เหมือนจังหวัดเราสุราษฎร์เนี่ยมีทางลดไหมลูก ไม่ลดเลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะคะถ้าโรงเรียนไม่เปิด อนาคตข้างหน้านักเรียนว่าจะเปิดได้ไหม อ่ะเทอมนี้ทั้งปีเทอมนี้ทั้งเทอมเปิดได้ไหม ก็เปิดไม่ได้นะคะ โรงเรียนจำเป็นตัดสินใจเปิดแต่ว่าเราก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันของโรงเรียนแล้วก็ของตัวนักเรียนเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ที่เราอยู่กับ โควิด สิบเก้า ให้ได้แล้วเรารอดพ้นให้ได้ก็คือการมีความรู้เรารู้แล้วเราสามารถสังเกตแล้วเราสามารถป้องกันมันได้ นะคะก็ถ้าเราจะเรียน อยู่บ้านอย่างเดียว แย่ไหมลูกวงการศึกษามันก็แย่ นะคะเศรษฐกิจแย่ไหมคะมันก็แย่ลูกที่มีผลกระทบคนปัจจุบันเนี้ยน่าสงสารมากนะคะเพราะคนกลัว ไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าทำอะไร นะคะทำให้มีรายได้ไหมลูกไม่มีเพราะฉะนั้น เราทำอะไรก็ได้แต่เราต้องเอาตัวรอดสามารถรอดพ้นจากโรคโควิด สิบเก้า ให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นหนูครูอ่อนบอกว่าปัจจุบันนี้นี่คือวิกฤตลูกนะคะ จากนั้นเรามาดูต่อนะคะเราสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทำได้ง่ายๆเพียงหนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยที่ใส่แมสนะคะ ทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คนค่ะลูกนะคะสวมแมส ที่เราเรียกว่าหน้ากากอนามัย นะคะนี่ประการแรก ห้ามเปิดโดยเด็ดขาดนะคะ นอกจากนั้นมันล้างมือบ่อยๆนะคะฆ่าเชื้อด้วยเจลแอลกอฮอล์ นะคะตอนเที่ยงก่อนรับประทานข้าวก็ต้องเป็นไงลูก เป็นไงคะไปล้างมือให้เรียบร้อยฉีดเจลฆ่าเชื้อนะคะ จากนั้นให้ถูกวิธีนะคะและหลีกเลี่ยงอะไรคะลูก หลีกเลี่ยงอะไรคะ สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือและหลีกเลี่ยงอะไรคะ การสัมผัสใช่ไหมคะหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะคะ ใบหน้า ปากจมูกดวงตาบางคนมือไปจับอะไรมาเราไม่รู้ว่ามีเชื้อหรือไม่เอามาเที่ยวจับหน้าจับตาอะไรได้ไหมคะไม่ได้นะคะหลีกเลี่ยงการสัมผัสด้วยกับผู้อื่น เพราะอาจจะทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายได้ นะคะ ถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนเป็นไงคะแอแออัดเช่นไป ห้างได้ไหม อ่าเราควรหลีกเลี่ยงถ้าตรงนี้คนเยอะเราก็ควรชะลอก่อนให้เขาผ่านไปก่อนหรือเราพิจารณาดูว่าจุดเสี่ยงจุดเนี้ยเราควรจะไปไหม นะคะตลาดนัด นะคะเราจะซื้ออะไรเราต้องมีเป้าหมายไว้ก่อนไปแล้วซื้ออย่างเดียวเสร็จแล้วก็กลับมาต้องสวมแมสด้วยนะคะแล้วก็เจลล้างมือ นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าการล้างมือบ่อยๆเป็นการ ป้องกันอีกระดับหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นเว้นระยะห่างค่ะลูกนะคะนักเรียนเว้นระยะห่างไหมคะ เว้นระยะห่างค่ะการเว้นระยะห่างจากผู้อื่นก็บอกว่าให้ห่างประมาณเท่าไหร่
สองเมตร
หนึ่งถึงสองเมตรใช่ไหมคะอ่า เพียงแค่นี้นะคะนักเรียนก็สามารถป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้วค่ะลูกตรวจใหม่หนึ่งครั้งหนึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องป้องกันสวม หน้ากากอนามัยสอง ล้างมือบ่อยๆสาม หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับคนอื่นและหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าตาปากอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปยังมีอีกไหม เว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อยเท่าไหร่ เออประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ได้ไหมลูกแค่นี้เราปฏิบัติได้ไหมคะ ได้เยี่ยมมากเลยค่ะลูกนี้คือ โรคอะไรคะ
โควิด
โควิด สิบเก้า เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรคะ
โคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า
อะไรนะคะ โคโรนาสายพันธุ์ใหม่สองพัน เกิดจากเชื้ออะไรคะ
โคโรนา
เกิดจากเชื้อ
เชื้อไวรัสโคโรนา
ไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าวันนี้เข้าใจไหมลูก ได้ไหมคะ สามารถอยู่รอดปลอดภัยและสามารถรู้จักการป้องกันการสังเกตอาการของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ นะคะคุณครูก็ขอจบนะคะเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ